ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ The Life Secret ความลับของชีวิตนะคะ เนื่องจากว่านะคะสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปมาก เปลี่ยนแปลงเร็วไปมาก เพราะฉะนั้นสมองความคิดวิธีการอย่างที่ปีบีปูทางมาประมาณ สอง อาทิตย์นะคะสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกเป็นแฟนเพจห้องนี้คือบีสอนเทคนิคต่างๆบีบอกเทคนิคต่างๆ แนะนำเทคนิคต่างๆ ในการที่จะบอกว่าสมองแล้วก็ความคิดของเรานะคะ จะเป็นตัวที่ทำให้เราตัดสินใจแล้วก็เกิดการกระทำนะคะ เมื่อบีได้พูดไปแล้วว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เพราะฉะนั้นความคิดการกระทำของเราการลงมือทำมันอยู่ที่ความคิดแล้วก็การตั้งเป้าหมายของเรานะคะว่าไม่ว่าเป้าหมายของเราจะสั้นหรือจะยาวเราต้องเอามาบริหารจัดการเราก็ จัดการเวลาของเราให้สมดุลนะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้นะคะ เนื่องจากวิวัฒนาการก้าวกระโดดของธุรกิจที่ก้าวสู่ระบบ อินเทอร์เน็ตมาสู่ระบบบล็อกเชนนะคะ อย่างที่บอกแล้วว่า ทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณต้องอัปเดตมากเลย มันเป็นโลกของปลาเป็นคน คือไม่ต้องปลาไม่ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะ ที่จะมาพูดก็คือมือใครยาวสาวได้สาวเอา ใครเร็วใครได้ใครฉลาดกว่าได้กว่าทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในตลาดเงินอยู่ในอากาศใครมีความสามารถก็เอาเงินนั้นไปใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยพูดเรื่องธุรกิจมาแล้ววันนี้จะมาพูดถึงงบประมาณแล้วก็นโยบายของภาครัฐนะคะ ที่เข้ามาเพราะฉะนั้นน่ะช่องนี้เป็นเรื่องของความลับในการใช้ชีวิตชีวิตของคุณนะคะ ไม่ใช่เรื่องของวิธีคิดการจัดการสมองอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการรับสื่อเข้ามาเสพนะคะ เราก็ต้องคิดแล้วก็ใคร่ครวญด้วยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แบ่งออกเป็นภายนอกภายในจากตัวเราเองไปสู่กระทบถึงสังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมกระทบเข้ามาที่ตัวเราใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ งบประมาณที่รัฐบาลทำพรบงบประมาณเงินกู้ เจ็ดแสนล้านบาทที่ผ่านไปนะคะ มันเป็นอะไรคะ สิ่งสิ่งที่ทุกคนรู้นะคะ ทุกคนจะมาบอกว่าโจรบ้างละ โจร ขโมยเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่พูดคุณจะเห็นได้ในช่องสื่อออนไลน์ในช่องของ Facebook นะคะ ที่หลายๆคนออกมาโพสต์ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าไอ้ตัวที่เขากู้เงิน หนึ่งแสน หนึ่งแสนล้านบาท เอ้ย เจ็ดแสนล้านบาทมาเนี่ย เขาจะเอาไปใช้อะไรนะคะ หลังจากที่เรากู้เงินหมื่นหมื่นล้านบาทที่งบประมาณปี สองพันห้า เอ่อ ปีที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาคุณจะทราบดีนะคะว่าปีงบประมาณของเราที่ของปีนี้นะคะ ที่เราใช้เนี่ย เนื่องจากว่าการเปิดสภาค่อนข้างช้านะคะ ดังนั้นเนี่ยงบประมาณต่างๆนะคะ ปกติงบประมาณข้าราชการงบประมาณแผ่นดินเนี่ยจะต้องอนุมัติแล้วก็เปิดรัฐสภานะคะ เพื่อจะอนุมัติงบประมาณนี้หรือว่าแปรยติในการใช้เงินงบประมาณนี้ในของปีนี้นะคะ ซึ่งงบประมาณปีนี้นะคะ มันเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากการวางแผนการจัดการตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมา ซึ่งของปีที่แล้วปี หกสาม ก็เกิดจากของปี หกสอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นงบประมาณที่ เอ่อ หน่วยงานต่างๆของรัฐบาลตั้งนะคะ รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้บริหารหน่วยงานแล้วก็คุมกระทรวงกระทรวงกรมกองต่างๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานกรมกองเนี่ยก็จะแบ่งตั้งแต่การตั้งงบประมาณตั้งแต่เล็กไปใหญ่นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้บริหารจัดการนะคะบิ๊กก็จะให้มาดูภาพลักษณ์ว่าการบริหารจัดการงบประมาณที่ผ่านมาทำไมเราต้องกู้เงิน เจ็ดแสนล้านบาทนะคะ ก็คือไม่ว่าเรื่องของพรบนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นลับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่การขออนุมัติตรงนี้ แต่บีรู้ว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้ทีนี้ที่มาที่ไปคนพูดกันหลายอย่างแล้วว่ามันมาแบบว่าการขออนุญาตแบบว่า เป็นสิ่งที่ไม่เป็น Public นะคะ ก็คือไม่ได้มีการชี้แจงว่างบประมาณตัวนี้จะไปใช้ที่ไหนนะคะ ในภาคของการเมืองภาคของเศรษฐกิจนะคะดิฉันก็จะมาเป็นตัวแทนพูดถึงในเรื่องของการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจในการบริหารจัดการภาครัฐ นะคะ วันนี้ที่จะมาพูดก็คือว่าการที่ภาครัฐนะคะจะออกนโยบายออกมานะคะ อย่าลืมว่ารัฐบาลประกอบด้วยพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลอยู่ เพราะฉะนั้นนโยบายของพรรคการเมืองแต่ละพรรคนะคะ ก็จะมีนโยบายในการบริหารจัดการของตัวเองในการที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคนะคะ มีรัฐมนตรีไปนั่งอยู่แต่ละพรรคเอ้ยแต่ละกระทรวงใช่ไหมคะแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยอีกสองคนนะคะ ไปนั่งรวมแล้วก็ที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยเขาแบ่งสรรปันส่วนกันภายในนะคะ ซึ่งถ้าคุณทำงานบริษัทคุณจะเห็นว่าในหนึ่งบริษัทเนี่ยจะมีแผนกต่างๆ อยู่ประมาณสิบนะคะแปดถึงสิบถึงสิบห้าแผนกนะคะ แล้วก็แบ่ง ใน department นั้นๆออกเป็น section ด้วยย่อยๆนะคะ ในการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นหนึ่งนายกนะคะมีรัฐมนตรีและก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีอยู่ในหลายส่วนนะคะ ดังนั้นเนี่ยใน รัฐบาลนะคะก็จะมีอธิบดีกรมและกองนะคะก็จะมีกรมและกองหน่วยงานต่างๆ ที่จะเสนอนโยบายแต่ละกรมแต่ละกองขึ้นไปนะคะ ในการกระจายอำนาจผ่านท้องถิ่น งบประมาณท้องถิ่น ที่เข้าสู่ส่วนกลางใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในระบบการเงินนะคะของรัฐบาลเนี่ยของประเทศไทยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือการเก็บภาษีจากประชาชนนะคะ ซึ่งเป็นรายได้ของรัฐบาลที่เป็นรายได้หลักนะคะ ที่จะเอาเข้าสู่ส่วนกลางในเข้าไปสู่ในกระทรวงการคลังในการบริหารจัดการประเทศใช่ไหมคะ ในด้านต่างๆ ซึ่งแล้วแต่ว่ารัฐบาลนั้นๆ ปีนั้นๆนายกและรัฐมนตรีในปีนั้นๆ จะนำเสนอนโยบายในการบริหารจัดการเงินก้อนนั้นออกมานะคะ ซึ่งเงินภาษีก้อนนี้ที่มันเป็นรายได้นะคะของภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีที่เกิดจากการทำงาน ภาษีที่ดิน ภาษีร้านค้า ภาษีมรดก ภาษี หลายๆอย่างที่เราเก็บนะคะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเข้าสู่ส่วนกลางการบริหารจัดการภาครัฐ และคนที่ใช้เงินภาษีพวกนี้นะคะก็คือรัฐบาล รัฐบาลในที่นี้ก็คือคนที่เรานะคะ เลือกเขาเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือ หนึ่ง สองแสนเสียงประชาชน สองแสนคนนะคะ มีโอกาสเลือกสส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้หนึ่งคน เมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งคนนะคะ เข้าไปรวมกันในรัฐสภานะคะ ก็จะมีระบบพรรคต่างๆที่จำนวนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่แข่งแย่งแข่งขันกันนะคะว่าต้องได้จำนวนมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีการเสนอผ่านญัตติต่างๆ ในการบริหารจัดการนะคะ ถ้าคุณเข้าไปคนเดียวไมซี่จะเข้าไปไหม งัดไม้ซุงไม่ได้นะคะ อันนี้ทำความเข้าใจให้ฟังก่อน ในการบริหารจัดการเรื่องงบที่ทำการกู้มา เจ็ดแสน เนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่เรียกว่าปฏิวัติหรือว่าควบคุมเสียงในรัฐบาลมากที่สุดก็คือ ในรัฐสภามากที่สุดในการบริหารจัดการเงินคือใครคะ คือรัฐบาลนะคะ รัฐบาลมีเสียงข้างมากแล้วก็มีเสียงของสวด้วย ดังนั้นนะคะ การผ่านงบ นโยบายต่างๆนะคะ มันก็จะมีในวาระทั่วไปแล้วก็วาระฉุกเฉินใช่ไหมคะ อันนี้ทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคุณอ่านรัฐธรรมนูญนะคะ ในการบริหารจัดการ ซึ่งในวาระทั่วไปก็จะมาจากการที่ท้องถิ่นต่างๆ ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้าน เทศบาล อบต จังหวัด อำเภอนะคะ ส่งเข้ามาที่ภาค ภาคส่งเข้ามาที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เข้ามาสู่ส่วนกลางนะคะ ก็บริหารจัดการหัวหน้าใหญ่เลยคือท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐมนตรีสมัยไหนนะคะ เนี่ยคือโครงสร้างการปกครองเป็นโครงสร้าง Infra Organization ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นการกระจายอำนาจในการบริหารงานว่าทำยังไงให้หน่วยพนักงานหรือว่าคนของเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยทำงานให้เข้าถึงประชาชนมากที่สุด ก็คือเอาความเดือดร้อนในแต่ละท้องที่แล้วก็นำเสนอเรื่องเข้าไป เนี่ยก็คือการเขาเรียกว่าการตั้งงบประมาณ เพราะฉะนั้นในอบต.หรือว่าเทศบาลหรือว่าในหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะแบ่งงานออกมาแล้วก็ตั้งงบประมาณคือหนึ่งการตั้งงบประมาณใหม่ สองการตั้งงบประมาณต่อเนื่องที่เราตั้งไว้แล้วแล้วมันอาจจะเกิดความภาวะผิดพลาดที่ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ที่ไม่สามารถที่จะทำให้เสร็จสมบูรณ์ได้ไม่ว่าจะเป็นเชิงนโยบายในส่วนของตัวเงินหรือระยะเวลาใช่ไหมคะ ดังนั้นที่มาของงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยที่ผ่านมาแล้วก็ปีต่อๆมาต่อๆมานะคะ จากรัฐบาลใหม่สู่รัฐบาลใหม่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีทั้งส่วนที่ทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็ส่วนที่ต้องมาสารงานต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์หรือว่ากระทรวงการคลังนะคะ ที่ตอนนี้นะคะกระทรวงการคลังได้ทำเรื่องเสนอขอกู้ เจ็ดแสน บาท กระทรวงการคลังคือใครคะ คือกระเป๋าเงินใบสุดท้ายของประเทศนะคะ ที่ถือเงินแล้วก็ควบคุมเงินทั้งหมดในระบบของประเทศไว้ เพราะฉะนั้นแสดงว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่คุณทราบไว้แล้วว่างบประมาณปีนี้มันเป็นปีที่ถ้าใครเป็นนายกก็ต้องปวดหัว หรือว่าใครเข้ามาบริหารจัดการนะคะ บีอยากให้มองมุมมองในแง่ดี แล้วก็เอ่ออันนี้ไม่ทราบนะคะว่าเป้าหมายที่แท้จริงในการบริหารที่จะกู้มา เจ็ดแสน ล้านบาทเนี่ยเอาไปทำอะไร เพราะว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะ แต่ว่ามันคิดได้สองแง่ก็คือว่าเงินในกระเป๋าของเราในกระทรวงการคลังมันกำลังจะหมด เพราะฉะนั้นน่ะ จี ดี พี หรือว่าความเชื่อมั่นของประเทศนะคะ เขาก็ดูจากตัวเงินที่เราการันตี back up ตัวระบบเศรษฐกิจของเราไว้นะคะ มีสังเกตว่าหลายๆคนมาทำคลิปนะคะ ที่บอกว่าข้องใจเรื่องปัญหาในการกู้เงินเข้ามานะคะ ว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงเอามาทำอะไร ทีนี้เราต้องเป็นสองส่วนว่าการอนุมัติงบในการใช้เงินนะคะ มันไม่มีงบตัวไหนนะคะ ที่จะสามารถอนุอนุมัติออกไปใช้ได้โดยที่ไม่ผ่านรัฐสภานะคะ เพราะฉะนั้นการแปรยติงบต่างๆนะคะ ที่ตั้งมาสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่เกิดจากการตั้ง forecast งบประมาณมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราก็ยังไม่มีความรู้ว่าการรับมือในเรื่องของโควิดเศรษฐกิจต่างๆเป็นยังไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นงบประมาณที่ถูกตั้งมาจำนวนเงินที่ถูกใช้ในแต่ละกระทรวงที่ส่งมานะคะ ที่เกลี่ยกันมาว่างบประมาณกระทรวงนี้จะได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้กรมกองนี้จะได้เท่านี้ไปจนถึงรากหญ้านะคะ ที่ตั้งงบประมาณมาในแต่ละโครงการหนึ่งล้านบาท หรือว่าโครงการสามสิบบาท โครงการอะไรต่างๆที่ให้ประชาชนกู้เพื่อไปสนับสนุน เอส เอ็ม อี หรือว่า เอส อี นะคะ วิสาหกิจชุมชนต่างๆเนี่ยในหน่วยงานรัฐบาลนะคะ ที่สร้างไปแล้วก็เรียกว่าเป็นการกระจายอำนาจ การบริหารราชการที่ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าระบบนะคะมันอาจจะไม่ smooth เนื่องจากว่าอะไรอยากจะให้เห็นใจแล้วก็เข้าใจในฐานะที่บีก็เป็นผู้บริหารมานะคะ ว่าจะมาอธิบายให้เข้าใจว่าบางครั้งนะคะ ในการตั้งงบประมาณ แต่ละส่วนขึ้นมาเนี่ย แต่ว่ามันไม่เป็นตามนั้นนะ มันเกิดจากเหตุสองปัจจัย ถ้าเป็นในสถานการณ์ปกติ ก็คือว่าเราบริหารจัดการผิดพลาดนะคะ งบประมาณมันจึงไม่ตรงกับเวลาแล้วก็แผนการใช้จ่ายคือเสร็จแต่ไม่สำเร็จก็คือว่าอยู่ในขั้นตอนที่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต้องทำต่อซึ่งในหน่วยงานของข้าราชการนะคะ หรือว่ารัฐบาลมีทุกรัฐบาลนะคะ ที่มีงานที่ไม่เสร็จในกรณีที่มีการ ยุบสภาหรือว่าเปลี่ยนคณะรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นในการเข้ามายึดอำนาจของคณะรสชนะคะต่างๆ เพราะฉะนั้นคนทำงานหรือว่าคนที่เป็นคณะรัฐมนตรีที่ต้องมาอนุมัติเงินงบประมาณที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะงานการทำงานต่อเนื่อง คุณก็คิดดูนะคะว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้าง หนึ่ง คนที่บริหารงานเก่ากับคนที่บริหารงานใหม่ ความคิดเห็นไม่ถูกความคิดเห็นไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นงบประมาณบางอย่างมันอาจจะถูกโฮไว้แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยการแปรยติ การใช้เงินที่ต้องใช้งบประมาณที่ยังไม่เกิดแปรยติเป็นการใช้การตั้งงบประมาณในงบประมาณของรัฐบาลใหม่ที่เข้ามาใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะว่าการบริหารจัดการจะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าพรรคการเมืองที่เข้ามาทำงานในรัฐบาลเนี่ยก็มีนโยบายในการหาเสียงไม่เท่ากัน ซึ่งทุกคนก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่ตัวเองหาเสียงมานะคะ ว่านโยบายต่างๆหลักประกันราคาข้าวประกันยางพาราหรือว่านักเรียนนะคะต้องได้รับการศึกษาปริญญาตรีฟรีหรือว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรคอันนี้เป็นการยกตัวอย่างเพื่อที่ว่านักการเมืองนะคะเป็นตัวแทนของประชาชนหน้าที่ของนักการเมืองคืออะไรคะคือช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าคุณจะช่วยในแบบใดแบบหนึ่งนะคะ คุณต้องช่วยเหลือประชาชนนะคะไม่ว่าทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมแจกข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าให้เงินสดหรือว่าเอาเงินเข้ามาในระบบเพื่อปรับสภาพ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะวงจรธุรกิจวงจรเศรษฐกิจเพราะว่าในตลาดที่เป็นกลไกของตลาดในระบบเงินทุนนะคะเราจะบริหารจัดการด้วยระบบ ของ Demand Supply นะคะ แล้วมีมือที่สามเนี่ยแหละค่ะ มือที่สามที่คุณหาไม่เจอว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะว่า Demand Supply ก็คือผู้ซื้อและผู้ขายถูกไหมคะ ตัวกลาง เพราะฉะนั้นนะไม่ว่าจะเกิดการปั่นหุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ทุกอย่างจะเป็นไปตามความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ แต่ท้ายที่สุดเมื่อความต้องการของผู้ซื้อผู้ขายไม่ถึงจุดที่เรียกว่าจุดคุ้มทุนหรือว่าจุดที่สามารถทำให้เศรษฐกิจเดินต่อไปได้ เรียกว่าภาวะเงินฝืดก็คือเศรษฐกิจมันไม่สามารถไปได้ เกิดขึ้นจากว่ามีคนขายมากกว่าคนซื้อนะคะ ก็คือเศรษฐกิจฝืดเคืองการทำมาหากินลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของรัฐบาลในภาพรวมของมหภาคนะคะ รัฐบาลส่วนใหญ่ที่จะเป็น จี ดี พี วัดความสามารถของรัฐบาลตัว K เป็นตัว เค พี ไอ นะคะ ที่มาบอกว่าตัว จี ดี พี แต่ละประเทศที่บอกเชื่อได้เชื่อไม่ได้ ก็คือมันเป็นการวัดการดำเนินงานของรัฐบาลที่จะเอาเงินในเข้ามาในระบบ เพื่อที่จะให้การดำเนินธุรกิจภายในประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปสนับสนุนในส่วนของ เอส เอ็ม อี Startup ระบบการศึกษานะคะ หรือว่าระบบหมู่บ้าน การบริหารกองทุนเงินล้านนะคะ ในส่วนธุรกิจเนี่ย เพราะฉะนั้นน่ะในการบริหารจัดการนะคะ เงินเนี่ยมันอยู่ที่คลังของกระทรวงการคลัง และมีผู้ใช้คือคณะรัฐบาลนะคะ ที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายรัฐบาลนะคะ เมื่อคุณเข้าไปอยู่ในสภานะคะ คุณมีหน้าที่ที่จะ อนุมัติมติเห็นด้วยกับมติหรือว่าไม่เห็นด้วยกับมตินะคะ ดังนั้นนะคะจึงเป็นที่มาของพรบนะคะที่รัฐบาลนะคะต้องขอเอ่อฝ่ายเรียกว่ากระทรวงการคลังนะคะ ยื่นเพื่อขออนุมัติเงินกู้ เจ็ดแสน ล้านบาท เพื่อที่จะทำให้ทุนสำรองของประเทศนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะมองในแง่ดีนะคะ ก็คือว่าเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทที่ผ่านมานะคะ อันนี้พูดในฐานะที่เห็นใจรัฐบาลในการบริหารจัดการนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เรานำมาวิเคราะห์แล้วก็กำลังด่ารัฐบาลกันอยู่เนี่ย เราไม่ได้เห็นจริงๆเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้บริหารมีบริษัทของตัวเอง หรือว่าคุณเป็นผู้บริหารระดับสูงขึ้นไปนะคะ คุณจะรู้เลยว่าในการบริหารจัดการแล้วก็ใช้เงินทุนในการบริหารประเทศเนี่ย เราต้อง เขาเรียกว่ากระจายไปในหลายส่วนเหมือนคุณกระจายหุ้นนะคะ มันอัดฉีดลงมาซึ่งในแต่รัฐบาลมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ารัฐบาลชุดนี้นะคะ เป็นรัฐบาลที่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้มีเอ่อความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจมากเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้ว่านะคะ แต่นี้เป็นดูตามศักยภาพนะคะ แต่ว่ามีผู้บริหารที่นั่งอยู่ในกระทรวงต่างๆเนี่ย มีคนทำงานที่เป็นหน่วยงานของราชการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมว่าคนที่ทำงานในราชการอธิบดีต่างๆยังเป็นคนเดิมนะคะ หน่วยงานต่างๆไม่ว่าตัวรัฐบาลจะเปลี่ยนใหม่เข้ามายังไงนะคะ แต่หลักใหญ่ๆในการบริหารงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็น อยู่กับข้าราชการประจำนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อน สอง นโยบายต่างๆที่เข้ามาใช้นะคะ มันไม่สามารถใช้เงินนโยบายของปีที่ผ่านมาได้เลยนะคะ ปี หกสาม จะมาใช้ปี หกสี่ เพราะฉะนั้นรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยใช้เงินของปี หกสาม แล้วก็แปรยตินะคะ เพื่อที่จะมาซื้ออะไรคะ นอกจากก่อนที่มันเกิดโควิดจากปีที่แล้วนะคะ เป็นการบริหารงาน ที่ไม่อยู่ในงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถูกตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ตั้งมาไม่ได้เผื่อไว้ว่ากับการที่จะต้องมารักษาระบบเศรษฐกิจหรือว่าการต้องมา เอ่อ งบประมาณที่ต้องมาใช้จ่ายเพื่อซื้อนะคะวัคซีนนะคะ ในการที่จะต้องมาฉีดวัคซีนหรือโรคโควิดนะคะ เราได้ใช้เงินในปีงบประมาณปี หกสี่ นะคะ ซึ่งมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งแปรยติมานะคะ ซึ่งเอาเงิน เงินมันมีเจ้าของอยู่แล้วในคลังนะคะ เพราะว่าทุกการใช้จ่ายอย่างที่เล่าให้ฟัง ทำไมต้องเล่าให้ฟังเยอะ เพราะว่าคุณจะได้เข้าใจที่มาที่ไปในการบริหารจัดการนะคะ ภาคส่วนต่างๆจะได้ไม่ต้องมาด่ากันลมๆนะคะ เพราะว่าการบริหารพวกนี้เนี่ย เมื่องบประมาณนะคะ ให้เกิดความโปร่งใสขึ้นรัฐบาลจึงจำเป็นต้องใช้ปีสอง งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งโควิดเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีใครทำงบประมาณส่วนนี้เข้ามาดังนั้นเนี่ย คนบริหารนะคะ ต้องเอาเงินพูดง่ายๆว่าคืออยู่ดีๆรถคุณนะคะ ประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะ แล้วคุณน่ะก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นเงินที่มีอยู่กระเป๋าที่คิดว่าจะไปเมืองนอกหรือว่าจะไปเที่ยวอะค่ะ คุณก็ต้องหยิบเงินตรงนั้นมาใช้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นฉันใดฉันนั้นลักษณะเดียวกันก็คือว่ารัฐบาลจำเป็นต้องอนุมัติงบประมาณโดยการแปรยติ แปรยติก็คือ เอาเงินที่ต้องใช้ในโครงการอื่นๆ เข้ามาใช้ในโครงการที่มันเป็นโครงการฉุกเฉิน หรือเร่งด่วนนะคะ การลำดับความสำคัญเนี่ย รัฐบาลตรงนี้มีความสามารถนะคะว่าจะต้องเรียงลำดับความสำคัญไม่ว่าคุณเข้ามาเป็นผู้บริหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณเข้าใจนะคะ คุณจะรู้เลยว่าความสัมพันธ์ ความสำคัญ emergency นะคะ เงินที่วางแผนว่าจะใช้ในอนาคต แต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกใช้ไป เพราะว่าเราต้องใช้เงินในปัจจุบันในการที่หนึ่งคือรักษาระบบเศรษฐกิจของเราไว้พยุงมันไว้ เพราะว่าระบบเศรษฐกิจรากหญ้ามันพังหมดแล้วนะคะ เอส เอ็ม อี ร้านค้าคนไม่มีเงินซื้อ หรือว่าเจ้าของบริษัทนะคะ ปิดบริษัทพนักงานตอนนี้ลอยแพกันเต็มเลย ซึ่งแต่ละคนก็จะออกมาด่าออกมาพูดกันในจุดต่างๆ แต่ว่าในภาพรวมคุณมองหมากทั้งกระดานนะคะ คุณจะรู้เลยว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาและเราต้องช่วยกันโดยการที่พยายามจะเข้าใจแล้วก็ช่วยการส่งเสริม แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่จะมาว่าคนอื่นนะคะ แล้วถ้าช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือครอบครัวตัวเองได้ ช่วยเหลือหมู่บ้านหรือว่าคนอื่นไปนะคะ เพราะว่า เพราะว่างบประมาณ เจ็ดแสนล้านบาทเนี่ย หนึ่งก็คือ กลับมาเข้าเรื่องเลยก็คือว่าตัวนี้นะคะมันจะต้องเอาเป็นตัวที่จะเป็นเงินก้นถุงของเรา เพราะว่าเงินที่เหลืออยู่นี่อยู่เหลืออยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดล้านบาทนะคะ อ่าใช่ ซึ่งงบประมาณขนาดนี้นะคะ มันจะไม่สามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่จะเข้ามาได้นะคะ รัฐบาลก็ได้ใช้จ่ายเงินไปในการที่โอนเงินให้ประชาชนทางตรงนะคะ ในการให้ เศรษฐกิจรากหญ้าประชาชนไปต่อได้นะคะ พยุงเศรษฐกิจนะคะ พูดง่ายๆ แล้วก็พยุงช่วยเหลือในส่วนของ เอส เอ็ม อี นะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกธุรกิจนะคะ มันไปต่อไม่ได้คนที่เอาเงินเข้ามาอุดก็คือรัฐบาลนะคะ เงินในกระทรวงการคลังนั่นเอง ซึ่งกระทรวงการคลังเองก็มีการทำงานอยู่หลายหน่วยงานหลายกรมกอง ซึ่งดูแลในส่วนของไม่ว่าจะเป็นภาษีก็เรียกเก็บเงินนะคะ ตอนนี้ก็ต้องหยุดเก็บภาษีแล้วก็ต้อง ช่วยเหลือประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่มีรายได้ นี่ก็เดือนพฤษภาแล้วนะคะ ถึงเดือนตุลาปีนี้นะ เป็นไปได้แน่นอนนะคะ แน่นอนมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการเก็บจัดเก็บภาษีต้องเป็นไม่เป็นไปตามที่รัฐบาลตั้งไว้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ทำไมเราถึงต้องกู้ เพราะว่าเงินในคลังเงินในกระเป๋าเราหมดแล้ว แล้วเราจะรอให้เงินหมดทีเดียวเราค่อยไปเอากู้ยืมคนอื่นมา เราจะเป็นประเทศที่ล้มละลายโดยที่การที่เราไม่มีระบบการเงินเข้ามาหนุนหรือว่าสายป่านเราไม่ยาวเนี่ยระบบเศรษฐกิจของประเทศเราจะพังพังคลืนขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าคุณอยู่ในเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์หรือทำงานในด้านนี้คุณจะรู้เลยว่าการบริหารงานในเชิงของเอ่อมหภาคนะคะ การที่เราต้องเอาเงินเข้ามาเพื่อถือไว้สำหรับหนึ่งคือ การค่าใช้จ่ายแล้วก็สิ่งที่รัฐบาลต้องใช้ไป คือปัญหาวิกฤตเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวันนะคะ เงินก็ต้องใช้ไปใช้ไปใช้ไปทุกวัน เคยมีใครมานั่งคำนวณไหมคะว่าตอนนี้รัฐบาลใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายทางตรงและค่าใช้จ่ายทางอ้อมนะคะ ครูพักลักจำหรือว่าบริหารผิด ทาง โยนหินถามทางอะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็ต้องเข้าใจรัฐบาลได้เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ารัฐบาลเองก็ไม่เคย ในโลกนี้ไม่มีใครเคยรับมือกับภาวะโควิดนะคะ ที่จะส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของมนุษย์ที่กำลังเปลี่ยนไปในโลกของอินเทอร์เน็ตและโลกของบล็อกเชนนะคะ ที่มา interrupt ชีวิตและสองการเปลี่ยนแปลงของประชาชนในประเทศไทยนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ความรู้เรื่องธุรกิจที่จะเป็นในระบบออนไลน์ก็ขายเสื้อผ้าได้ออนไลน์อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าจะมาทำสตาร์ทอัพเหมือนคุณท็อป Bitkub เนี่ยเป็นความหวังของประเทศไทยเลยนะคะ ว่าจะเป็นเอ่อสตาร์ทอัพรายเดียวนะคะ ที่มีความเป็นไปได้ที่จะเข้าไปอยู่ใน Silicon Valley นะคะ ซึ่งถ้าคุณท็อปทำได้นะคะ ตัว Bitkub เนี่ยจะทำให้ตัว จี ดี พี หรือความน่าเชื่อถือระบบการเงินของเมืองไทยเนี่ย ดูดีในสายตาต่างประเทศแล้วคนในต่างประเทศก็จะที่ลงทุนมาแล้วนะคะ เขาก็จะรักษาเงินทุนไม่ถอนทุนออกไปนะคะ ตอนนี้เงินทุนในประเทศของเรานะคะกำลังมีปัญหาเรียกว่าข้าวสารกรอกหม้อนะคะ จ่ายใช้จ่ายใช้จ่ายทุกวันแต่ไม่มีรายได้เข้ามา อันนี้บีสรุปภาพรวมให้ทราบว่าทำไมเหตุผลในการกู้ยืม แต่ว่าวัตถุประสงค์ถึงรายละเอียดชี้แจงอีกทีรัฐบาลคงมาชี้แจงนะคะ แต่ว่ามันมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน ซึ่งจะต้องสร้างภาวะความน่าเชื่อถือว่าในอนาคตคิดดูนะคะ ถ้าทุกประเทศจะต้องมีปัญหาใช้เงินนะคะ ถ้าเราไม่มีเงินในกระเป๋าเนี่ย ตอนนี้คนที่ยืนอยู่ได้ในเศรษฐกิจมองในกระเป๋าเราเลยค่ะ คนที่ยืนอยู่ได้นะคะแล้วยังไม่ตายก็คือคนที่ไม่ติดลบ แต่ถ้าคนที่มีธุรกิจมากๆ แล้วก็ไม่มีภาวะเงินสดทุกธุรกิจนะคะ ที่มันไปต่อไม่ได้ที่มันล้มละลายก็คือไม่มีกระแสเงินสดเข้ามาบริหารจัดการดังนั้น จึงจำเป็นอย่างมากในเรื่องของธุรกิจแล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศจำเป็นต้องเอาเงินเข้ามาหมุนเวียนนะคะ ซึ่ง การกู้เงินมาเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวทรัพย์สินไปวางไว้นะคะ ถามว่าประชาชนวันนี้คุณได้เป็นคนจ่ายจริงๆไหมหน้าที่ของคุณก็คืออะไรคะจ่ายภาษีปกติ นะคะ แต่ว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องบริหารจัดการยังไงให้เกิดความ smooth แล้วก็ประเทศไปต่อได้นะคะ อันนี้บีอยากให้มองเป็นอีกมุมหนึ่งในการบริหารจัดการว่าบางทีมันมีวาระเร่งด่วน บางทีมันมีความจำเป็นที่ต้องใช้นะคะ คุณก็บีบรัฐบาลนะคะ ว่าประเทศอื่นอเมริกายุโรปฉีดวัคซีนได้กันหมดแล้ว แต่ว่ารัฐบาลไทยไม่สามารถทำได้ก็หนึ่งก็คือไม่มีเงินสองก็คือการซื้อมันไม่ได้ซื้อมาได้เลยมีเงินแล้วซื้อคนทั้งประเทศของโลกประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศที่เล็กๆนะคะ ศักยภาพของประเทศไม่ได้มีความสามารถในการไปแข่งขันกับประเทศที่เป็นยักษ์ใหญ่ทั่วโลกได้ คุณก็ต้องไปต่อคิวเขาในการซื้อวัคซีนนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆไปเอาตลาดแล้วซื้อมาได้เลย ต่อให้คุณไปตลาดไปซื้อของคุณก็ยังต้องต้องต่อคิวถูกไหมคะ อันเนี้ยเราต้องเห็นอกเห็นใจแล้วให้กำลังใจคนทำงานนะคะ เพราะว่าไม่ว่างานที่ต้องทำเหนื่อยเหนื่อยมากนะคะ มันเป็นการพิสูจน์เลยว่าคนทำงานของรัฐบาลครั้งนี้จะพาเศรษฐกิจของประเทศไปได้ไหม เราต้องมาร่วมมือกันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะ คุณ question mark ได้แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว คุณไม่สามารถขัดขวางการกู้เงินนี้ได้ คุณควรจะมานั่งคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเงิน เจ็ดแสนล้านบาทมาเนี่ย เราควรไปใช้ตรงไหนเพื่อให้มันมีเพื่อให้มีประโยชน์กับประเทศมากที่สุด นะคะ อันนี้มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล เพราะว่าถ้าคุณอยากมาเป็นรัฐบาลแล้วก็คนที่สามารถที่จะเป็นผู้บริหารสามารถที่จะเป็นคนวางนโยบายแล้วก็ใช้เงินภาษีของประเทศเนี่ยคุณก็ต้องเข้ามาเล่นการเมือง แล้วก็เข้าไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐบาลให้ได้ คุณถึงจะมีความสามารถที่จะใช้เงินภาษีแล้วก็บริหารจัดการได้ตามใจคุณ ซึ่งที่มาก็คือวันนี้นะคะ ถ้ามีการรับสมัครเลือกตั้งก็ไปรับสมัครเลือกตั้งเลยค่ะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าการเข้ามาทำงานเป็นการบริหารจัดการนะคะ ในจุดที่มันเป็นสปอตไลท์ส่องเข้ามาทุกวันทำงานนะคะ เราจะสามารถทำงานให้ถูกใจทุกคนมันคงเป็นไปไม่ได้ แล้วก็การทำงานของรัฐบาลไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างให้ประชาชนเข้าใจนะคะ เพราะว่ารัฐบาลก็คือผู้บริหารนะคะ ในเมื่อคุณเลือกตัวแทนของคุณเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีความเชื่อใจกันและกันดังนั้นเนี่ย การแก้ไขปัญหานะคะ ถ้าคนที่มีความรู้นะคะที่เป็นระดับปัญญาชนนะคะบีอยากให้คุณนะคะกลับมาคิดแล้วก็มองว่าสิ่งที่ทำอยู่นะมันเป็นการแก้ไขปัญหานะคะบางครั้งเนี่ยเราต้องตัดสินใจเร่งด่วนแล้วก็หรือว่าตัดสินใจที่มันเป็นไปตามระบบนะคะบางครั้งเมื่อมี emergency หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำฉุกเฉินไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะรัฐบาลไม่สามารถที่จะประกาศให้เรารู้ทุกอย่างได้อันนี้ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะคะแต่ว่าดูหนังมาเยอะค่ะแล้วก็เข้าใจในการบริหารจัดการว่าหน้าที่ของผู้บริหารก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้พนักงานในบริษัททราบทุกอย่างบางครั้งเนี่ยเขาก็บริหารจัดการเพราะฉะนั้นประเทศจะร่วงหรือว่าไม่ร่วงไปต่อได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของรัฐบาลแล้วก็ความร่วมมือของภาคประชาชนที่ต้องไปด้วยกันนะคะดังนั้นการที่เรายืนได้บนขาตัวเองนะคะเราก็ทำความเข้าใจแล้วก็คิดต่ออีกนิดโดยใช้เหตุผลนะคะว่าเงินที่เอามาน่ะมันมีความจำเป็นยังไงคิดว่าถ้าเป็นตัวเราทำไมอยู่ดีๆเราต้องไปกู้เงินคนอื่นเขามาคงไม่มีใครจะทุจริต เจ็ดแสนล้านบาทได้ต่อหน้าต่อตาหรอกค่ะเพราะว่าเราบริหารการขนาดนี้นะคะออกข่าวกันขนาดนี้เป็นระบบมีเดียขนาดนี้นักข่าวมากมายขนาดนี้ไม่ไม่มีใครที่จะสามารถซุกเงินหรือว่าทุจริตเชิงนโยบายได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของวิกฤตโควิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตการ interrupt ของตัวบล็อกเชนนะคะระบบพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัวรัฐบาลเองนึกดูนะคะว่าต้องเอาคนเจ็ด สิบกว่าล้านของประเทศไทยไปด้วยกันให้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้ปัญญาชนเกษตรกรหรือว่าคนที่ทำอาชีพต่างๆมากมายคุณต้องไปด้วยกันหมดและนี่ก็คือหน้าที่รัฐบาลที่จะต้องทำให้ประชาชนทั้งประเทศเดินไปได้นะคะมีหลายๆคำกล่าวนะคะในโลกที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์นะคะก็คือว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจได้แต่เราต้องเลือกทำให้คนหมู่มากไปต่อได้นะคะไม่ว่าเราจะต้องสูญเสียบางครั้งเราต้องยอมตัดแขนข้างหนึ่งเพื่อที่จะรักษาชีวิตไว้นะคะอันนี้เป็นมุมมองในทัศนคติของบีนะคะที่มองว่านโยบายที่ผ่านมาแล้วมองเงินที่มันมีอยู่ในกระทรวงการคลังเนี่ยมันร่อยหรอลงไปมากถ้าเป็นบีบีก็จะตัดสินใจกู้นะคะเพราะว่าคนที่มีเงินในมือก็คือคนที่มีอำนาจในการที่จะไปลงทุนธุรกิจหรือว่านำพาประเทศไปลงทุนแล้วก็พาประเทศไป ต่อได้ไม่ว่าการใช้เงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตมันเป็นเรื่องของการต่อชีวิตให้คุณอยู่ต่อไปได้แล้วก็ใช้ความสามารถของคุณเองในการที่เราจะกู้เงินมาทำให้นำพาประเทศเราไปต่อในระบบวิกฤตที่เข้ามาหลายๆฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้นน่ะคนที่เป็นรัฐบาลตอนนี้บีเห็นใจนะคะยากมากเลยที่จะทำให้ตัวเองนะคะ ไม่พอนะคะต้องเอาทั้งประเทศเจ็ดสิบกว่าล้านคนทั้งเข้าใจไม่เข้าใจแล้วก็ด่าเพราะว่าที่มาไม่ถูกต้องแต่วันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะคะขอให้กำลังใจไปกับคนทำงานนะคะแล้วก็ คิดว่าเงินที่กู้มาเนี่ยก็ขอให้ใช้ประโยชน์สูงสุดในการที่จะบริหารจัดการเข้ามาอัดฉีดระบบให้เศรษฐกิจไปได้เพราะว่านักธุรกิจก็จะตายกันหมดแล้ว ตัวโควิดอาจจะค่อยๆดีขึ้นการบริหารจัดการดีขึ้นแต่ว่าอย่าลืมว่าเราต้องอัดฉีดเงินเข้ามาในทุกระบบในทุกช่องทางของเศรษฐกิจเพื่อให้ทุกคนไม่ว่าเป็นคนคนเดียวครอบครัวหรือว่า เอส เอ็ม อี หรือว่าบริษัทขนาดใหญ่นะคะหรือว่าคนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนเนี่ยมีความมั่นคงและมีความมั่นใจในการบริหารงานนะคะเราจะต้องเอาประเทศเราไปรอดแล้วก็เข้าใจ นะคะ เมื่อคุณให้ความไว้วางใจนะคะ เลือกสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้ามามันเป็นการตัดสินใจเลือกของคุณเองนะคะ ในเมื่อเกมมันมีแพ้มีชนะ และตอนนี้ก็คือเป็นการที่เขาจะพิสูจน์ฝีมือนะคะ ว่าเขาจะนำพาเราไปได้ไหม มันไม่ใช่เป็นการกู้เงินครั้งแรกนะคะ มีหลายครั้งแล้ว เพราะฉะนั้นการกู้เงินก็ถามคำถามกับตัวเองง่ายๆ ถ้าเป็นคุณคุณจะกู้เงินไหม ถ้าเงินในกระเป๋าคุณไม่มีในช่วงโควิด แล้วก็มีคนให้คุณกู้เพื่อที่จะเอาไปทำธุรกิจ เพื่อที่จะต่อชีวิตคุณไม่ให้คุณล้มละลายนะคะ กับคำถามง่ายๆนะคะ กับทำไมต้องกู้เงิน เจ็ดแสน ล้านบาทในการที่จะต้องเอาประเทศของเราเป็นตัวการันตีในระบบในวิกฤตที่เป็นวิกฤตของบ้านเมือง แล้วก็วิกฤตที่เราต้องเผชิญกันทั่วโลก พี่คิดว่ามีเงินในกระเป๋าดีกว่าไม่มีนะคะ เพราะคนมีเงินสามารถทำได้ทุกอย่าง อย่าลืมนะคะว่าโลกนี้เงินคือพระเจ้า เงินคือตัวที่ทำให้เรายืนต่อไปได้ ประเทศเรายังต้องใช้เงินในการขับเคลื่อนนะคะ ไม่ใช่ปากปากกาหรือว่านักเลงคีย์บอร์ด วันนี้ลาไปก่อนกับ The Life Secret ค่ะ